สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอต่อมใต้สมองค่ะ
ต่อมใต้สมองหรือที่เรียกว่าไฮโปฟิซิส เป็นต่อมขนาดเล็กเท่าเม็ดถั่ว ตั้งอยู่ที่ฐานสมองใต้ไฮโปทาลามัส ต่อมนี้อยู่ในห้องเล็กๆ ใต้สมองที่เรียกว่าเซลลาเทอร์ซิกา เป็นส่วนหนึ่งของระบบต่อมไร้ท่อ ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนสำคัญหลายชนิด ต่อมใต้สมองยังสั่งการให้ต่อมไร้ท่ออื่นๆ ในระบบหลั่งฮอร์โมนด้วย ต่อมเป็นอวัยวะที่สร้างสารหนึ่งชนิดหรือมากกว่า เช่น ฮอร์โมนน้ำย่อยหรือน้ำตา ต่อมไร้ท่อจะปล่อยฮอร์โมนเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรง ต่อมใต้สมองแบ่งออกเป็นสองส่วนหลัก ได้แก่ ต่อมใต้สมองส่วนหน้าและต่อมใต้สมองส่วนหลัง ตำแหน่งที่ตั้ง ตั้งอยู่ที่ฐานของสมองบริเวณใกล้ๆ เส้นประสาทตา และอยู่ใต้สมองส่วนไฮโปทาลามัสโดยตรง อยู่ในช่องเล็กๆ ของกระดูกสฟีนอยด์ เรียกว่าเซลลาเทอร์ซิกา
ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ หน้าที่เป็นส่วนต่อมแท้จริงที่สร้างและหลั่งฮอร์โมนต่างๆ เพื่อควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่ออื่นๆฮอร์โมนสำคัญนะคะ ฮอร์โมนเจริญเติบโตควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ฮอร์โมนกระตุ้นต่อมไทรอยด์ กระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนกระตุ้นต่อมหมวกไต กระตุ้นต่อมหมวกไตให้สร้างฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโตต่อมเพศ FSH และ LH ควบคุมการพัฒนาของต่อมเพศและต่อมผลิตฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนกระตุ้นการผลิตน้ำนม ควบคุมการผลิตน้ำนมค่ะ ต่อมใต้สมองส่วนหลัง หน้าที่ ไม่ได้สร้างฮอร์โมนเอง แต่ทำหน้าที่เก็บและปล่อยฮอร์โมนที่ถูกสร้างจากเซลล์ประสาทฮอร์โมน ฮอร์โมนสำคัญนะคะ ฮอร์โมนเอนไดยูเรติก ควบคุมสมดุลน้ำในร่างกาย ควบคุมปริมาณน้ำที่ไตดูด ออกซิโทซิน ช่วยในการหดตัวของมดลูกระหว่างการคลอดและกระตุ้นการหลั่งน้ำนมค่ะ
สรุป ต่อมใต้สมองเป็นต่อมไร้ท่อที่สำคัญที่สุดของร่างกาย แบ่งเป็นส่วนหน้าและส่วนหลัง หลั่ง ADH ที่สร้างจากไฮโปทาลามัส มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโต การเผาผลาญ การสืบพันธุ์ และการคลอดลูก หากทำงานผิดปกติ จะส่งผลกระทบต่อหลายระบบของร่างกาย กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จบแค่นั้นแหละ